สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้เฮามาทำการแสดงอยู่ที่
206 โลมื่น
วัดทุ่งไทร เอ้ยวัดทุ่งสว่าง
ปะโคะ
ตำบลประโค
ไม่ใช่วัดทุ่งสว่างปะโคะเลย
เออ นั่นแหละ อำเภอกุมภาวะปี
เลข204ได้เหมือน
วัดนี้ขี่รถไกลหลายเที่ยแล้ว
นี่ไปอุดร
เอาแล้วตอนนี้
เพลงมัวอะไร
แป๊บแป๊บ206 กิโล
พี่เซ
คือรถป๊อปแป๊บโมเมนต์ดอก รถมันโมไม่ปันนั่นดอก รถเก่าขึ้นหนามันเหรอ
แต่ว่าเหล็กก็ซื้อไว้อยู่
04คืออยู่
แน่ๆมันยังเขาหมอนมาแล้ว บ่เห็นแน่นั่น
ไม่ควรแต่ว่าเพลงนี้มันควรของแกมาเปิด
<laughs>
คนบอกคนนี้มันนั่งกินเราอะ
เขาตื่นยุบเลยเนี่ย
เราไม่นะท่าน
ตื่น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 
นั่งกินเรายังคนเรามาเปิด
จากที่ทักว่าเมื่อคืนนี่
เออ
ผมขอเพลงนะครับผมสิแกะมา
เออ
ขนาดนี้มาเติมท่านนายกครับว่า
เออมันจะแก้ทามันจะแก้ทา
แล้วจริงๆ
เพลงมันสิดังเด้
เออ
เอาเบิ่งเนี่ยต้องเป็นรุ่น
คุณจีนมันพูดเลย
ไปนอนข้างหลัง ไปนอนข้างหลังหมด
แต่ว่า
แม่
ก็คือเนี่ย
โอ้ยรถเขาอะไรเนาะ
เขาไม่ได้
ขนาด
ต้องจอด
ขนาดเขาเคยเขาอยากเลย
ยามมือแรงเขานอนไม่ได้เขาเกิด
สิได้ย่างใกล้เดี๋ยวมาเล่น
เดี๋ยวมาตะเวนตัว
แม่ที่ข้าง
เขามันอยู่ที่นั่น
ออกมันจะได้ออกเลย
จะได้นอนเป็นมื้อ206 กิโลได้มื้อ101บ่หลาย
206 โล
บ่หลายถึง300บ่
ไก่ย่างปะ
ฮะ
ไก่ย่างปะ
บ่ไก่ย่าง
โอ้ อิ่มแล้ว กินก๋วยเตี๋ยวมา กินก๋วยเตี๋ยวมาหลายก๋วยเตี๋ยวมา
กินตูดไหม
ไม่ด่าแม่มาพ่อ
อยาก
เอาบอดบอด
ก่อนแล้วเพื่อน
ขาหน่อยไปแม่จับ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 อยู่แถวเด้อ
มื้อนี้งานฟรีเด้อมื้อนี้
งานฟรีแล้ว
ที่ว่าจะมาแต่บักขึ้นแล้วมันค่าสายไฟตายุด
มาต่อยรับมื้อนี้ ก็เลยนอนหันมันบ่
นั่นน่ะ
จะนอนอยู่ไสบัดนี้
ก็นอนอยู่หน้ารถน่ะ
บ้านรถเด้พอรถบัสรถบัส
รถบ้านนี่นี่ นั่นน่ะมีทุกอย่าง
รถบัส
อาบน้ำเหลือแต่หม้องอาบน้ำ หาหม้องอาบน้ำไปใจจะได้
ห้องน้ำส่วนตัวก็มี
มันนี้ของงามอยู่ไกลได้มัน
เอารถบัสเนาะต้องมีห้องน้ำในตัวเลย <laughs> เอาถังไว้นี่ไหม
มื่อนั้นเห็นพอแล้วนอนนี่ล่ะทางนี่ล่ะรถเราเห็นไว้
อันก็เจ้าเฮ็ดจังไดเนี่ยเอาเฮ็ดเป็นแป้นเลย
เฮ็ดเองเชื่อมเองทำเอง
โอ้
มันสบายไหมมันใครว่าจะไปปูสาด อยู่อันขี้ดินอยู่เด้เออ
มื่อนั้นเรานอนเนาะวันนี้เนาะเลิศแห้งนอนไต่ห่มใหม่
แล้วก็ยามค่ำๆมาสิเห็นหลอดไฟตั้ง
เออ
<laughs> เฮ็ดดีๆ
แต่ว่า
อันนี้ยังบ่ทันแล้วเด้นี่เฮ็ดชั่วคราวซื่อเด้
ต้องมีหลังคาอีกแม่นบ่
คันแม่นว่าเฮ็ดดีกว่านี้มันจะดีอยู่ มันก็แม่นแล้วเนาะเฮ็ดดีกว่านี้มันก็ดีแล้ว
ได้เฮ็ดดีๆกว่านี้มันก็ดีแล้วเนาะ
จักเว้าแนวใดดอก
ชักว่าจะได้ <laughs> เฮ็ดดีกว่านี้มันก็ดีสุดติ
วัดอันนี้เคยมาเล่นหนึ่งหลายปีอีหลีเด้
ดังอยู่วัดนี่ดังอยู่ปะโค ทุ่งสว่างปะโค
วัดทุ่งสว่างประโคบ่
ว่าปี
ระวัง
อันนั้นที่ตามมาแล้ว
เอาผู้ใดมากับผู้ใดแน่
เอาดีดดีดโอ้
ฮะ
ผู้ใดมากับผู้ใดแน่
อันนี้เข้ามาแต่เขาผมก็มาครับแฟนคลับ พระเอกเข้าแบบว่าแต่งหน้าแบบว่า ต้องเอาไปฮอดมือแรงพุ่นเด้เขาประหยัดพุ่นเด้
ผู้ใด
ผู้ใด
โลโก้นักร้องเสียงไหลเด้
โอ้ <laughs> ตั้งชื่อ
น้องบ่ได้ไลฟ์น้องมันลงขี้ซื่อๆ
โอ้
เพี้ยนเพี้ยนบ่แม่นดอก
จังได๋ว่า
เด้หนานี่คือเก่าอยู่
ฟังเพลงหลายๆจังได๋ก็ได้ดอก
เขามีแชมป์แล้วเธอปกติจะเป็นหนาของเธอพุ่นน่ะพระเจ้าพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
หามองจอดดีๆเลย
เออ
ข้างหลังต้นไม้อะไร
จอดข้างหลังพูดไปหานอนข้างหลัง
ไปบ่
ไปเด้ไปผูกเปนอนอยู่
นอนจากบ่ายสามตื่นมาก็จังเอารถมาไว้หลังหัน
ก็ใช่ครับไปซักผ้าแต่ว่ามื้ออื่น
ซักผ้าอยู่นี่บ่มีบ่
เสียงคือพอหมดเลย
7 กิโล
เออแล้วมื้อนี้ล่ะมีอยู่
ซักผ้า
แต่ว่าเราซักแล้ว เราก็ไปนอนบัดนี้เพราะมื้อนี้เวลาเหลือหลาย
ถ้าเอารถไว้ทางใน
ซักแล้วแต่ว่า
เอาฟ้อนเอาฟ้อนฟ้อน
เข้ายางไปนอน
บ่ได้
บ่ได้ พอเวทีอาจจะตั้งแคบ
ไปปลาเขาดอกแลว่าซะ
เขาสมมุติจะจอดจังซี่จังซี่
ได้เสียงเขา
บอกบ่ได้
เว้ย
ฮะ
เราอยากจะเดินทางก่อนมันบ่ล่ะมันไกล
การที่ถ่ายเวทีแล้วก็ใช้เวลา 2-3 ชั่วโมง
ต้องจอดไว้ข้างนอก
จอดทางเลย
เตรียมไว้เลย
เสียงกีตาร์
มันสิมีร้านค้าบ่นี่
ข้างนอกนี่บอกบ่มีมีแต่บอกจอดรถ
จอดข้างนอก
หันหันหันหน้าทางไหน
เขาจอดนอกแล้วบ่จอดในแล้ว
มองเขาของมันแพงเนาะ
ยกของขามกำแพงบ่
โอ้ว่าเนี่ย
โอ้ยปิดแล้วเว้ย นั่น
<laughs> ตัวเปิ้นตัว <laughs> เออทำตาแบบเอาลงไงอย่างนี้นะ
ไม่ใช่
เปิ้นตัว <laughs> อย่างนอกมาดิเนาะเออไม่อย่างนอกเลยเนาะ
ต้องไม่ยังสักอย่างหนึ่ง
เออเออเอา โอ้
ไปใส่ไปซักผ้าวันนี้
จาก คือเท่นะวะ
โอ้ ไปแล้วตอนนี้เขาไปแล้วเขาไปแล้ว
เอาจวดเอาจวด
ไปแล้วตอนนี้4 คูณล่าครับ4 คูณล่าอ้าวเขาผ่อนแล้วตอนนี้ผ่อนแล้วจะหยุดหรือไม่หยุด
โอ
จะหยุดหรือไม่ห้ยุด
พ่อค้าแม่ขายนี่ก็
จะไม่จะได้เลย
แสดงว่าเพิ่นเอาคณะเดียวมาบ่นี่
แม่นอยู่บ่ คือจังเห็นแล้วเห็นน้ำไป
เขาเจ้าอั่น บ่มีหมอลำเด้เนาะเมื่อคืนนี่เนาะ มีไหม
เมื่อคืนมีลำซิ่ง
หมอลำซิ่ง เขาเป็นหมอลำใหญ่ วงเดียว เอาพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe
ซักทายไป
ช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ
ไปนอน
อ่ะพี่น้องคลิปนี้ไปสนิทจะได้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี
แล้วเที่ยงสิไปธุระ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องน้องเบลลำเพลิน Official
โอ้ มันมาแล้ว
ผู้ใดล่ะ
มันมาแล้วไปแม่ไปแม่ เออ มาแล้ว
โอ้แล่นเร็วเนาะ ฮะ เอกลักษณ์คือบ่หน้าบ่ล้างกันนะ <laughs> อันนี้คือเอกลักษณ์ เพิ่นจะบ่ล้างหน้าเด้ เพิ่นต้องคงสภาพไว้อย่างซี่นะคน
เป็นแนวกันแดด
โอ้
หัวจะมาถ่ายคลิป
โอ้
กันแดด กันค่ะโทษ
เออขี่รถไปบ้านตำรวจตำรวจมาถามเนี่ยว่าบ้านมันจะใส่แต่เนี่ยไปเลยไปเลยเนาะ
ไปผ่านด่านอย่างเดียว
ไปเลยไปเลย
มีรถเข้ามาถามบอกมาจากไหน
เออ
เขาเกิดมาจากกรุงลิงกรุงพม่า
เออ
กรุงลิงพม่าเอาหนา
เออ
สวัสดีครับพี่น้อง